สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง เจอาร์
ริชชี่
in Love
ชี่ อะริชชี่ริชชี่
วันนี้เราพาเพื่อนๆไปดูโมเมนต์พี่สาวหยอกน้องสาวกันค่ะ
ชี่ อะไรมาชี่
วันนี้เป็นวันทำงานของน้องริชชี่
ชี่
เมื่อพี่น้องเขาหยอกกัน เราจึงได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดเลยค่ะ พี่อิวเก็บทุกโมเมนต์ของน้องสาวมาให้แฟนคลับได้ดูน่ารักน่ารักไปอีก ชอบโมเมนต์ของความดูแลน้องสาวน่ารักมากๆเลยค่ะ
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ โดดไหม โดดเหรอ <laughs> พี่เขาหนีแล้ว โอ๊ยโอ๊ย
วันเสาร์ทำงานกันนะคะทุกคน
โอ้จี
ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจให้น้องริชชี่ด้วยนะคะ น่ารักตลอดพี่น้องคู่นี้ น้องริชชี่ฟินฟินสบายสบายสิคะพี่อิว
สบายขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่สาวดูแลน้องสาวตลอดเวลาออกกองก็จะไม่เหงาแล้วนะคะริชชี่ มีหยอกกันตลอดแหละค่ะพี่น้องคู่นี้
ไม่น่ากลัวโอ้ยมีต้นกล้วยอยู่ข้างหลัง
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ